พี่ยมสาค่ะขอเรียนเชิญพี่ยมสาด้านหน้าเลยค่ะ
ทุกท่านนะครับชาวบุรีรัมย์และใกล้เคียงนะครับเข้าสู่ประเพณีบุญเดือน10สลากภัตนะครับณวัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งวันนี้นะครับฤกษ์งามยามดีนะครับ วันที่ 22 กันยายน 2567 นะครับซึ่งอุตุนิยมวิทยานะครับบอกว่าพายุจะเข้านะครับแต่ว่าวันนี้นะครับถือว่าบุญเปิดนะครับให้พวกเราทุกคนได้มาร่วมบุญกันอย่างพร้อมหน้านะครับฟ้าเปิดเลยนะครับซึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับช่วงประมาณสัก 7:30 น.นะครับเราก็ได้มีการตั้งขบวนนะครับเป็นขบวนแห่สลากภัตนะครับซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ ทุกๆภาคนะครับภาคอีสานของเราภาคเหนือนะครับคนไทยคนจีนเชื้อสายไหนนะครับเราก็จะถือว่าเดือน10นี่แหละฮะเป็นเดือนที่ ประตูปรโลกเปิดนะครับที่ทำให้
อ่า
วันนี้ก็อุ่นหนาฝาคั่งนะครับวันนี้ก็
อ่า
มีพุทธศาสนิกชนชาวบุรีรัมย์และใกล้เคียงทุกท่านนะครับวันนี้ได้แต่งตัวสวยงามนะครับในชุดผ้าไทยนะครับ ได้มาร่วมบุญนะครับก็ถือว่าวันนี้เราได้มาพบปะพี่น้องนะครับชาวบุรีรัมย์ด้วยกันนะครับแล้วก็มาร่วมสร้างบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษ
อ้าวหนึ่งอ้าวเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม หนึ่งสองสาม อ่า ถ่ายแป๊บหนึ่งเร็ว เดี๋ยว เตรียมพร้อมก่อนถ่ายรูปก่อน ยืน มองกล้องมองกล้อง มองกล้องเร็ว อ้าวนับหนึ่งสองสามนะหนึ่งสองสามประนมมือ หนึ่งสองสาม เรียบร้อย วัดกลาง เดี๋ยวได้ส่งมาให้ จ้าจ้า